พี่ พี่ นานความมาแล้ว เจ้าของตาไหมนี่ ตาย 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 ตาย
เจ้าของบ้านไม่ด่าหรอกครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ คอนกรีตเนี่ย เวลาเราเทอ่ะ มันจะมีเวลาที่เขาเซ็ตตัวนะครับ หลังเขาเซ็ตตัวเนี่ย เราจะต้องบ่มด้วยน้ำนะครับ ดังนั้น ก็คือคอนกรีตโดนน้ำเนี่ย ไม่เป็นไร แต่ต้องโดนหลังเขาเซ็ตตัวนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นว่า เช่นเขาเทเสานะ เขาเทคอนกรีตเสาเสร็จ เขาจะมีแรปใสนะครับ แรปไม่ให้คอนกรีตนั้นสูญเสียน้ำ เพราะว่าน้ำอาจจะต้องทำปฏิกิริยากับปูนซีเมนต์นะครับ ดังนั้นถ้าเจอเคสแบบนี้ต้องอธิบายเจ้าของบ้านและช่างที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็คือสามารถโดนน้ำได้ยิ่งดีนะครับ แต่ตอนที่เราจะทำโครงสร้างชิ้นต่อไปที่จะต้องต่อจากฐานรากจาก footing ของเราเนี่ย จากตอม่อเนี่ย ให้เราเอาน้ำออกนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ให้เห็นเนื้อคอนกรีตนะครับ แล้วค่อยประกอบแบบตีแบบ แล้วค่อยเทคอนกรีตในโครงสร้างชิ้นต่อไปนะครับ วันนี้เทคนิคการก่อสร้างบ้านกับ Anukool karnchang ทริคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ